สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผม พาพี่น้องออกมาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าครับพี่น้องครับผม มาหาใส่เบ็ดยังเว้นครับพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดมีโอกาสดีครับ ก็เลยหาเหยื่อมาลองใส่เบ็ดยังเว้นเบิ่งครับผม ไปสอนปูมื้อเช้านี่ก็ได้อยู่ครับพี่น้องก็ได้บ่หลายครับ ปูยังยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับพี่น้องยังตัวน้อยอยู่ แต่ก็สิพอพอได้เสียบอยู่ดอกครับพี่น้องได้บ่หลาย แต่จะมีเสียงรบกวนจักหน้อยนะครับพี่น้องทางข้างนี่พี่น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวนาปังเนาะครับเนาะ ทางบ้านผมเพิ่นก็เฮ็ดเทิงนาปังนาปีเด้อครับผม อาจจะหลายฤดูกาลจักหน่อยครับพี่น้อง พอดีมานั่งเซาฮ่มครับพี่น้องอยู่เถียงนาน้อยเพิ่นครับ มาหาเลาะเบิ่งหม่องใส่เบ็ดนำครับผม หายากยากครับพี่น้องน้ำบกเบิดแล้วครับผม บ่มีหมายใส่เบ็ดแล้วเด้อครับพี่น้องทางบ้านก็ได้ขนาด ฝนตกอยู่เรื่อยๆอยู่ก็ น้ำก็บ่มีใส่เบ็ดครับพี่น้อง น้ำหน้าน้ำไห้น้ำหน้านี่ก็เขาก็เริ่มแห้งเบิดแล้วครับผม จะได้สูบใส่แล้วครับพี่น้อง จังไปลุ้นเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะ สิหมานบ่หมาน ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมหน่อยเด้อครับซอยเบิ่งซอยแยงกันเด้อครับพี่น้องเด้อ กลุ่มสู้กันไปครับผม หมาก็อยู่ข้างหลังนี่แหละครับพี่น้องครับผม ก็สิพ่อได้ ถอดใส่อยู่ดอกครับ น้ำบ่หลาย มื้อนี้เอาเบ็ดคันโกงมา โอ้ร้อยกว่าพุ่นเด้อครับพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิใส่เบิดบ่ครับ หมายบ่หลายครับผมหมายมีนิดเดียว ก็เลยถือมาเบิดเลยครับเบ็ดร้อยสิบหลังครับ หมากเบ็ดเบอร์สิบสี่ไพโอเนียเด้อครับพี่น้องสายลีดสามสิบห้าปอนด์ครับ จังไปรุ่นไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องครับผมไปครับผมไปเสียบเหยื่อเลยครับบัดนี้ นี่แหละครับเหยื่อปูเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง สอนมามื้อเช้านี่ครับผม ก็ได้เสียบเบ็ดอยู่ นะมาเบิ่งวิธีการเสียบเหยื่อเลยครับพี่น้อง แล้วก็ไปใส่เบ็ดนำกันเลยครับผมบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้องเด้อ ปูครับผม นี่ละก็เขามองแถวแถวเก่านี่แหละครับผมข้างๆขอบตานี่ครับพี่น้องหมากเบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับพี่น้องหมากเบ็ดผมเบอร์สิบสี่ครับไพ่โอเนียครับ เนี่ยก็เข้าไปเลย งัดขึ้น ปั๊บนิดหน่อยครับผม ไม่ต้องก่อหลาย เรียบร้อยครับพี่น้องไปย้อนเลยครับผมบัดนี้ หลังแรกผมสิใส่ในห้วยนะครับพี่น้อง เสียบเหยื่อหลังที่สองกันเลยครับผมพี่น้องเครื่องเสียงรถแล่นครับพี่น้องอยู่ข้างถนนครับ ไม้ทองร่องโศกแก่เฮานั่นแหละครับผม มาประจำอยู่ครับพี่น้องไม้นี่ ฝนกระตกพายุกระเข้าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ แต่ว่าบ่คันมีน้ำนะครับพี่น้องหน้าก็ได้ ยังแห้งอยู่ นะนี่ครับผม เหยื่อจมน้ำลงไปจักหน้อยครับพี่น้องเขาไปก่อเล่นน้ำหญ้าล่ะครับผม ก่อหญ้าล่ะครับ สลับใส่ ห้วยแหน่ให้หน้าแหน่ครับพี่น้องไม้ใส่กับบ่คันหลาย น้ำยังบ่คันได้มีครับ ฝนตก สองอาทิตย์สามอาทิตย์ติดกันแล้วก็บ่ บ่ทันมีน้ำครับพี่น้อง ฮังนกไอ้ กระจาบไหมครับพี่น้อง น้ำขางห้วยเต็มเลยครับผม นกกระจาบ กระจอกฟ้า เรียบร้อยครับผม บ่ใส่ห่างกันดอกครับพี่น้อง ใส่แง่ๆกันที่ๆกันไว้นี่ละ <laughs> หม่องใส่บ่หลายครับ หาแนวอยู่แนวกินนำกันเด้อครับพี่น้อง ต้องสิพยายามบ่ใครอยากจับน้ำนะครับ คั้นเคลียร์เอา เรียบร้อยครับ ฝนเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่มีน้ำมีนวลดอก เรียบร้อยครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง ทุกท่านเด้อครับที่กดติดตาม กดไลค์ให้ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะพี่น้อง มีกำลังใจสู้ต่อไปครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามให้คือเก่านั่นแหละครับ ไปครับผมหลังต่อไปเลยพี่น้องครับ หมายสิใส่ก็ โอ้ย หายากครับพี่น้อง <laughs> หาปลาก็ยากหาหม่องใส่ก็ยาก เรียบร้อยครับไป ทางต่อไปครับผม เบิดดอกครับหม่องใส่มันหลายมันบ่หลายครับพี่น้อง ใส่เท่าใดก็เอา พอได้รุ่นนะครับ หลายได้หน่อยครับ ปลาหลายบ่หาแต่ใส่หลายเอานะครับพี่น้องเนาะ พอได้มีแต้มให้พี่ให้น้องได้ลุ้นเด้อปู่เอ้ย แต่ว่ามาบ่ได้ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ปู่เพิ่นก็ให้ไปอยู่ไปกินเรื่อยอยู่ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ไปครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมไล่เสียบเหยื่อไปเรื่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามทีเดียวนะครับพี่น้องเนาะ สิหมานบ่หมานครับผม สิพอมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ ผมว่าสิได้ลุ้นอยู่ดอกครับผมบ่ได้มาโดนแล้วไม้นี่ สิมีพ่อนี่มีปลาได้เบิ่งอยู่ดอกครับผม ไปครับพี่น้อง ขอตัวเสียบไปเรื่อยๆก่อนครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีช่วงบ่ายครับผม เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งเด้อครับพี่น้อง พาพี่น้องออกมาเลาะเบิ่งเบ็ดครับ มีปลากินเบ็ดในเฮาพอโตบ่ครับพี่น้อง เงียบครับผม มาใส่ไว้มื้อเช้านี่ครับ ใส่ไว้กลับไปก็ฝนก็ดึกลงครับพี่น้อง โอ้ ตกบักอย่างแฮงเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวจังไปลุ้นเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะ สิหมานบ่หมานครับผม มีแต้มมีโตให้เฮาได้เบิ่งบ่ สิพอได้กับข้าวแลงบ่ครับพี่น้อง พอได้แนวอยู่แนวกินแลงบ่ ไปครับพี่น้องครับผม ไปรอเบิ่งเบ็ดนำกันเลยครับ จักรอบหนึ่งครับ มาลุ้นหลังแรกนำกันครับพี่น้อง หลังแรกผมใส่ในห้วยครับ ชึบ นิ่งๆแท้ คือเงียบแท้ ปึ๊บ เหยื่อยังอยู่บ่ เหยื่อยังสบายดี เอา เป็นหยัง ไปเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังที่สองผมใส่ในไฮ่นาเด้อครับพี่น้อง อือ ปุ่น ที่สอง กินเล่นกอเขาอยู่พุ่นครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง ชึบ นิ่งอยู่ โอเค ผมจะบ่คันได้กู้เด้อครับพี่น้องเด้อ ผมจะเสียบไว้นี่แหละครับ ปึ๊บ นี่ขึ้นมาไต่เล่นอยู่เทิงพี้หั่น ไปไต่เล่นอยู่หญ้าพุ่น เขาเล่นอยู่หญ้าแล้วครับพี่น้อง พุ่น พี่น้องเบิ่งฮังนกกระจาบครับผม อยู่ขอบห้วยฝั่งทางนั้นครับ โอ้ เรียงกันเลยครับพุ่น เรียงกันเต็ม แม่นเบิดเลยครับพุ่น มีแต่ฮังนกกระจาบเลย บ้านผมเอิ้นนกจอกฟ้านะครับพี่น้องเนาะ ไป ยามเบ็ดนำกันต่อครับผม จั่งใดเนาะพี่น้องครับผม มีแต้มจักโตบ่ หลังใดก็นิ่ง หลังใดก็นิ่งแท้ ลุ้นนำกันยาวๆเลยครับผม <laughs> หลังนี้ขึ้นมานอนอยู่เทิงใบบัวเลยครับพี่น้อง <laughs> นั่นก็นิ่ง เหยื่อยังสบายดี โอ้ พี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นครับผม อันที่เห็นเป็นฮวงมันมีแต่เขาดีดนะครับนั่น เขานาปีบ่ทันได้ถอกดอกครับ ไอ้ครับมันเขาดีด ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นท่งนำกันเด้อครับพี่น้อง มาเอาบรรยากาศนำกันครับผม ห้วยหลังนี้ก็เงียบกริบ สิบ่มีแต้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีหลีบ่ เดี๋ยว หลังใดถืกมีอาการผมสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม พี่น้องครับผม หลังทางหน้ามีอาการครับพี่น้อง เอาลุ้นนำกันครับ ตัวใหญ่บ่ แต้มแรกของเฮา เอ้ย โอ้ ไซส์สวยเด้อครับพี่น้อง นั่น แต้มให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว ไซส์สวยอยู่ครับ กินข้าวบ่ลึกปานใด เดี๋ยวผมลากขึ้นเลยครับพี่น้อง ชึบ นี่ โอ้ ไซส์กำลังงามครับ นี่ครับผม ไซส์สวยๆ พอได้ป่นครับพี่น้อง อ่ะ เก็บครับบัดนี้ นั่น ตัวแรกมาแล้วครับผม โอ้ย ว่าสิบ่มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หมาน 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 อืม กินข้าวดีครับ ฮะ เก็บครับผม ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง หมาน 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 พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องเนาะ มีตื้มกันไป นะ เสียบเหยื่อไปอีก ถืกอยู่หม่องป่าข้าวดำนี่ครับ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับผม น้องครับผม หลังทางหน้ามีอาการครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง ไซส์สวยบ่ เดี๋ยวล่ะ อืม เห็นครับ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ครับผม นี่ครับ ไซส์ป๊อกครับพี่น้อง กำลังป่นเลยครับ ไซส์นี่กำลังดีเลยนะ เอาขึ้นก่อนครับผม พอดีปะ โอ้ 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 อืม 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 อึ๊บ อ่า โอ้ ไซส์เดียวกันเลยครับผมกับว่างหันนี่ ชึบ นี่ ไซส์สวยอยู่ครับพี่น้อง อ่ะ เก็บครับผม แต้มที่สองมาแล้ว โอ้ย ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง ใส่กำลังดีแล้วครับ กำลังป่นแซ่บๆครับ <laughs> ขออนุญาตเก็บครับผม สะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หากับข้าวแลงมื้อนี้ได้แล้วครับพี่น้อง ปลาป่นแลงแล้ว สองตัวเด้อครับผม ถือว่าบ่แห้วเด้อครับพี่น้องเด้อ ถือว่าหมานอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ หาอยู่หากินเป็นจั่งซี้ละ มันก็สิมีมื้อได้แหน่บ่ได้แหน่ มื้อหมานน้อยหมานหลายครับพี่น้อง ก็แล้วแต่นะครับเนาะ หมานน้อยหมานหลาย ใครก็บ่ถืกอยู่ดอกครับ อืม ยังดีอยู่ ได้กับข้าวแลงอยู่พี่น้องครับผม อ่ะ เสียบเหยื่อไปอีกครับ อ่า ได้กับข้าวแลงพอดีครับผม ไป ครับผมพี่น้องครับ มาเบิ่งหมายที่สองนำกันครับผม ผมใส่ไปสองหมายแล้วครับพี่น้อง หมายแรกได้ปลาค่อสองตัวครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหมายนี้นำกันครับ หมายนี้สิเป็นหมายข้างถนนครับพี่น้อง เป็นร่องน้ำข้างทางครับ นะ ลุ้นนำกันครับผม เป็นจั่งใด เออ หลังนั่นหล่อนครับพี่น้อง หลังนี้เงียบกริบเนาะ เดี๋ยวผมขอเสียบเหยื่อก่อนครับ ไป ลุ้นนำกันต่อครับพี่น้อง สองหลังบ่หันบ่ถืกหยังครับ มีพี่น้องจำได้บ่ครับผม เข้ามาตอนนั้นนี่เพิ่นกำลังสิหว่านข้าวครับ มารอบนี้ข้าวเริ่มเขียวแล้วครับพี่น้อง ข้าวนาปังนะครับนี่ เพิ่นเอาน้ำเข้าแล้ว นี่ก็สิหว่านปุ๋ยตัวบัด ไป ไปเบิ่งเบ็ดเฮากันดีกว่าครับพี่น้อง นี่ ปูขึ้นมาเล่นอยู่เทิงง่าผักบุ้ง โอ้ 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 พี่น้องครับ เอาแล้วครับ หลังทางหน้านะครับ เอาแล้ว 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 มา มา เบิ่งครับ ตัวใหญ่บ่ครับพี่น้อง โอ้ เอาแล้วบาดนี้ เห็นละ ตัวปลา คือดิ้นงึบๆอยู่บ่หั่น อู้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเอาขึ้นก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ เออ ตัวใหญ่บ่ เบิ่งกัน แนวตักก็บ่มี มีอยู่แต่บ่ได้ถือมานำ หม่องลงกะซัน โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ สมาของดีแท้ อึ๊บ อ๋อ ใส่สวยครับผม นี่ครับพี่น้องครับผม หมานครับผมหมาน แต้มที่สามครับ อืม ใส่งามๆนะครับผม กับบ่ใหญ่บ่น้อย อืม นี่ครับ เก็บครับผม สะสมตื้มกันไป ได้กับข้าวแลงแล้วครับพี่น้อง สามตัวแล้ว ปึ๊บ <laughs> เอาละบัดนี้ เสียบเยี่ยมอีกครับ พี่น้องครับผม เบื้องหลังนี่ครับ โอ้ พี่ครับพี่น้อง ปลายังครับนี่ โอ้ คอแล้วครับพี่น้องเห็นครับ เห็นครับพี่น้อง พันตายแล้วครับผม ดึงคันผมจมน้ำลงไปแล้วครับ ขึ้นมาพันอยู่เทิงหญ้า เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับผม อืม โอ้โห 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 เบา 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 อึ๊บ โอ้โห โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้โห นี่ พันคักพันแน่แท้ โอ้โห โอ้ ใส่นี่ หายากเลยครับพี่น้อง รุ่นนี้ ยามนี้ มาแล้วครับ มาแล้ว พันจังไดหั่น พันไปจังไดล่ะครับนี่ ป๊าด สมาพันดีแท้ นี่ครับผม พี่น้อง โอ้โห หมานครับผม หมาน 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 หมานมาแล้วครับผม โอ้ย ใส่สวยครับพี่น้อง โอ้ ของหญ้า ถ้าบ่แม่นเบ็ดใหม่นี่ ผมย้านบ่อยู่อยู่ครับ นี่ครับผม โอ้ ใส่สวยครับพี่น้อง มีหกขีด หกขีด เจ็ดขีดได้อยู่ครับนี่ เก็บครับผม กินข้าวดีพร้อมครับพี่น้อง ข้าวเบ้าตาเลยครับ เอ้า หมาน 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 หมานมาแล้ว หมานมาแล้ว งามเลยครับผม เหลือนำกันต่ออีกครับพี่น้องครับผม เหลือสองหลังสุดท้ายอยู่ใต้อุ้มไม้นี่ครับ ตื่มจักโตบ่ หลังนี้ นั่นนิ่ง หมดแล้วนะ หลังสุดท้ายครับผม ไป เดี๋ยวจังมาลุ้นนำกันใหม่นะครับพี่น้องเนาะ มาครับผมพี่น้อง มาเบิ่งปลารวมนำกันครับบาดนี้ ยามเบ็ดเบิดทุกหลังนะครับผม นั่น นั่น ปลาสามสี่ตัวครับพี่น้องมีแต่ตัวงามเลยครับผม เอ้า ถือว่าหมานอยู่เด้อครับพี่น้องครับผม ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เอา เดี๋ยวจังไดคลิปนี้ผมสิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ จังมาลุ้นน้องกันใหม่คลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องครับผม จังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่านะครับผม ซอยกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมคือเก่านี่แหละครับ ซอยเบิ่งซอยแยงซอยผลักดันกันครับพี่น้องอุ้มสู้กันครับผม ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ได้กับข้าวแลงพอดีเลยครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าโมงแล้วครับผม อืมจะได้เอาปลากลับไปเฮ็ดแนวกินแลงพอดีแล้วครับพี่น้อง ไปสำหรับคลิปนี้ผมสิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ